สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้อง ที่เดินผ่านไปผ่านมา วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับท่านเคยเห็นด้วงสาคูไหมครับด้วงสาคูแต่วันนี้ผมไม่ได้เอาด้วงสาคูมาให้ดูนะครับ ผมมีสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่เคยรู้จักมาก่อนตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ครับเพราะเรามีสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวี ทิพเทวีครับสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวีนี่เป็นนวัตกรรมใหม่มีงานวิจัยรองรับแตกต่างอย่างสิ้นเชิงที่ท่านเคยได้ยินได้ฟังมาในเรื่องของน้ำมันนวด ครีมนวดหรือแม้กระทั่งน้ำมันหอมระเหยที่ใช้สูดดมกันของเรานะครับสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวีอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ จริงๆนะฮะไม่เคยมีในโลกนี้มาก่อนเป็นโชคดีของพวกเราทุกคนครับที่ได้มารู้จัก และได้มา ใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรด้วงสาคูเป็นงานวิจัยที่สกัดเอาน้ำมันด้วงสาคูมาผสมกับว่านและสมุนไพรสูตรลับเฉพาะของทิพเทวี นะครับเรามีผลิตภัณฑ์อยู่3อย่าง ให้ทุกท่านได้รู้จักและนำไปใช้ดูแลสุขภาพกันเพราะผลิตภัณฑ์สมุนไพรด้วงสาคูของเราใช้ภายนอกนะฮะใช้ทาใช้ดมแต่มันสามารถใช้กับ ผู้มีปัญหาสุขภาพทุกเรื่องทุกอย่าง นะครับ3อย่างที่เรามีดังนี้1เราเป็นครีมนวดสมุนไพรด้วงสาคูนะฮะเป็นลักษณะเป็นบาล์มเป็นขี้ผึ้งนี่แหละนะครับตัวที่2ครับเป็นน้ำมันนวดอโรมาออยล์ ทิพเทวีนะครับอันนี้ก็สกัดจากน้ำมันด้วงสาคูเป็นขวดถือพกพาสะดวก บรรจุในขวดหัวกดนะฮะใช้ง่ายไม่เลอะไม่เปรอะไม่เปื้อนนะไม่เลอะไม่เปรอะไม่เปื้อนนะครับซึมเร็วไม่กองไม่ทิ้งคราบบนผิวหนังไม่เปื้อนเสื้อผ้าหอมด้วยนะ และตัวที่3ครับน้ำมันหอมระเหยอันนี้ใช้สูดดมดึงออกซิเจนเข้าเต็มปอด สมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวี นะครับของเรานี้เป็นนวัตกรรมใหม่ย้ำกันนะครับ3อย่างนะ1ชุดมี3อย่างก็คือครีมนวดน้ำมันนวดและก็น้ำมันหอมระเหย ใช้สูดดมนะฮะออกซิเจนเข้าเต็มปอดแล้วก็ไปฟอกเลือดเรานะทุกวันเราหายใจไม่เป็นกันนะเขาบอกว่าเราหายใจไม่เป็นหายใจไม่เต็มปอดหายใจแค่ครึ่งปอดหรือว่าค่อนปอดเท่านั้นเองนะแต่วันนี้ถ้าท่านได้สูดดมน้ำมันหอมระเหยของเราเข้าไปรับรองดึงออกซิเจนเข้าเต็มปอด 200% เลยทีเดียวนะและท่านที่มีปัญหาต่อไปนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับปัญหาที่ท่านสะสมมานานนะครับวันนี้ท่านโชคดีมากๆที่ได้มารู้จักสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวีนะครับไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดต่างๆปวดกล้ามเนื้อปวดบ่าปวดขาปวดเข่าปวดเการูมาตอยรองช้ำนิ้วล็อกสะบักจมเส้นเลือดขอดกระดูกทับเส้นเอ็นยึดผังผืดไหลติดออฟฟิศซินโดรมชามือชาเท้าปวดร้าวลงขา แม้กระทั่งแผลเบาหวานแผลสดแผลทุกชนิดใช้ทาได้เลยนะครับ หรือท่านที่เป็นงูสวัด สะเก็ดเงิน ริดสีดวงทวารนะครับเอาสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวีเราไปทาได้เลยนะผู้ที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดไอจามมาแพ้กลิ่นอะไรต่างๆใช้ทิพเทวีเอาไปทาครับทาหน้าอกทาคอเอาไปสูดดมนะครับสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวีนะฮะเราเป็นสมุนไพรที่ ใช้ได้ทั่วร่างกายซึมลึกซึมเร็วซึมถึงระดับเซลล์ของเรานะฮะเพราะด้วงสาคูนี้เป็นสปีชีส์เดียวกับมนุษย์นะเป็นสัตว์เป็นน้ำมันที่สกัดมาจากด้วงสาคูแตกต่างจากทั่วไปมีโอเมก้า3 6 9มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมายในด้วงสาคูมีแร่ธาตุ9ชนิดมีกรดอะมิโน18ชนิดมีวิตามินอีนะครับสามารถซึมเข้าสู่ร่างกายเราซึมเข้าไปถึงระดับเซลล์โดยการใช้น้ำมันอโรมาออยล์เป็นตัวเปิดขุมขนแล้วก็นำตัวครีม และสมุนไพรพร้อมทั้งว่านและก็ น้ำมันด้วงสาคูเข้าสู่เซลล์ของเราได้ลึกดูดซึมได้ลึกได้เร็วนะฮะและก็อยู่ได้นานเพราะฉะนั้นอาการต่างๆที่ท่านเจอกันอยู่มันก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางบรรเทา ไปเรื่อยๆแล้วก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะนิ้วล็อกก็ดีอัมพฤกษ์อัมพาตก็ดีนะฮะแม้กระทั่งผู้ที่ติดเตียงนะมีแผลกดทงกดทับใช้ได้หมดเลยนะครับสมุนไพรด้วงสาคูทิพเทวีเราเป็นมากกว่าน้ำมันหรือว่าครีมนวดที่เราเคยรู้จักมา เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่มีงานวิจัยรองรับใช้ได้กับทุกปัญหาสุขภาพนะครับมีไว้ติดบ้านติดเรือนติดตัว นะฮะพกพาไปไหนมาไหนได้วัยรุ่นใช้น้ำมันหอมระเหยสูดดมนะครับเท่ด้วยนะฮะ ติดตู้ยาสามัญประจำบ้านเป็นสมุนไพรสามัญประจำบ้านนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยเราสมุนไพรไทยก้าวไกลระดับโลกตอนนี้เปิดตลาดที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นที่กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นที่สปป.ลาวและทางยุโรปเยอรมันนะครับเราส่งออกต่างประเทศหลายประเทศนะครับนี่คือสมุนไพรไทยของเราที่ก้าวไกลไปถึงระดับสากลตอนนี้เราเป็นสปอนเซอร์ e-sport ด้วยนะครับนะฮะ e-sport นะเป็นระดับโลกเหมือนกันนะมีการแข่งขันนะฮะการแข่งขันในโลก e-sport นะครับคนชมเป็นร้อยล้านเลยนะฮะนี่คือแบรนด์เราโกอินเตอร์ระดับนั้นแต่วันนี้ครับทุกท่านครับราคาชาวบ้านมากๆ1ชุด3อย่างนี้เพียง650 บาท650 บาทเท่านั้นแต่ถ้าซื้อที่นี่วันนี้เพียง590 บาทครับ590 บาทเอาไปเลยนะ590 บาทเอาไปเลยแล้วใครอยากมีรายได้นะครับซื้อผลิตภัณฑ์ สมุนไพรด้วงสาคูทิพย์เทวีแล้วมีรายได้จากส่วนแบ่งกำไรที่เราขายทั่วโลกด้วยนี่นะฮะเข้ามาคุยกับเราครับเข้ามาคุยกับเราได้เลยสอบถามได้เลยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรมาดูมาดมมาลองทากันดูเชิญครับแวะมาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ